ตอนนี้ ผมมาอยู่ที่ ผาสามแผ่นดินนะครับ วัดเขาช่องชาด ตรงนี้นะฮะเป็นวิวนะครับวิว ทางไปไปทางนี้ก็จะเป็นหนองบัวลำพูนะครับ ทางโน้นก็จะเป็นอุดร ส่วนฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเป็นขอนแก่นนะครับก็เลยเรียกว่าผาสามแผ่นดินนะครับ
น้องหมามึงอย่าขึ้นมามากมึง
นี่นะ ตรงด้านหลังผมนะครับก็จะเป็น พระใหญ่องค์ใหญ่นะฮะเป็นสีขาวนะครับ ก็ ขับรถออกจากบ้านมาก็ประมาณตีห้าครึ่งนะครับกะว่าจะมาดู ทะเลหมอกนะครับ ดูครับ ไม่มีทะเลหมอกนะครับวันนี้ ดูนะ
หวีผมกันได้หมาด้
อากาศเย็นสบายสบายนะครับ
หวีผมมาได้ เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินซื้อมาเพื่ออยู่
เอ่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ ตรงพระใหญ่นะครับ ตรงนี้ ปีหน้านะครับทางวัดนะครับ จะมีการสร้างสกายวอล์กนะครับคล้ายๆเป็นแบบ เอ่อ แบบเมืองเลยหรือแบบแถววัด ผาตากเสื้อนะครับแต่ว่าในรูปแบบนะครับจะไม่เหมือนใครนะครับต้องรอติดตาม ตอนสร้างเสร็จนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่รับรองว่าสวยนะครับเป็น ถือว่าจะเป็นแลนด์มาร์ค อีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับของจังหวัดอุดรธานีนะครับที่ที่จะเกิดขึ้นภายในปีหน้านะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบสอง สิบสอง สิบสาม องศานะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เย็นมากไม่ค่อยเย็นมากนะครับ ตรงนี้นะฮะ ป้าย โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บนะครับบริเก็บภาพนะครับบริเวณ ภายในวัดนะครับแล้วก็ จุดชมวิวนะครับให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับผม โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม